โยมทั้งหลาย อาตมาขอเมตตานำธรรมะมาแบ่งปันในวันนี้ เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัยนักว่า สวดมนต์ช่วยอะไร มีโยมหลายคนมักมากราบเรียนอาตมาว่า หลวงพ่อ หนูก็สวดมนต์ทุกวัน ทำไมยังมีทุกข์อยู่ ทำไมยังกลัว ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น อาตมาอยากจะตอบด้วยใจเมตตาว่า การสวดมนต์นั้นหาใช่เครื่องลบล้างปัญหาชีวิตทางรัฐไม่ แต่เป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจ ให้ค่อยๆ เข้มแข็งขึ้น เปลี่ยนจากภายใน เมื่อโยมสวดมนต์ สิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกคือสติ เพราะขณะเราสวด เราจะต้องมีสติอยู่กับถ้อยคำ กับจังหวะการเปล่งเสียง ใจจะถูกดึงกลับมาจากความคิดฟุ้งซ่าน ถ้าเราสวดไป ใจก็คิดไปเรื่องอื่น ไม่เป็นไรหรอกโยม แค่รู้ทันแล้วดึงกลับมาใหม่ นี่แหละเป็นการฝึกสติในชีวิตประจำวันอย่างแยบยลที่สุดทางหนึ่ง ประการที่สอง ความสงบ บทสวดมนต์นั้นเปรียบเหมือนบทกล่อมจิต ให้จิตค่อยๆ คลายความกระสับกระส่าย คลายความหวาดกลัว คลายความเศร้าหมอง บางครั้งเราเหนื่อยจากการทำงาน วุ่นวายจากโลกภายนอก แค่ได้จุดธูป ตั้งใจสวดมนต์อย่างสงบ ใจจะเหมือนได้พัก ฟื้นฟู บางคนบอกว่าเหมือนรีเซ็ตใจใหม่เลยทีเดียว ประการที่สาม พลังแห่งคำอันเป็นสิริมงคล บทสวดมนต์ที่พระพุทธองค์และพระอรหันต์ทั้งหลายถ่ายทอดมา ล้วนเป็นถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยธรรมะ ยิ่งเราสวดด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ท่องปากเปล่า ใจจะซึมซับธรรมะไปทีละน้อย เช่น สวด สุขีอัตตานัง ปริเตยะ พึงทำตนให้เป็นสุขเถิด ถ้าเราสวดแล้วมีสติ คำนี้จะเตือนใจเราว่า เราควรหันมาดูแลใจตัวเองบ้าง ไม่ใช่แบกโลกไปหมดทุกเรื่อง ประการที่สี่ ศรัทธาและกำลังใจ ยามที่ชีวิตเราอ่อนแอ โดนปัญหารุมเร้า บางทีเราหาใครปลอบได้เลย แต่การสวดมนต์เปรียบเหมือนการพึ่งพาธรรมะ เป็นการเปิดใจกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ศรัทธาที่เกิดขึ้นระหว่างสวดมนต์ จะหล่อเลี้ยงใจให้มีแรงเดินต่อในวันข้างหน้า และที่สุดท้าย อาตวาอยากฝากไว้ว่า อย่าสวดมนต์เพื่อขอสิ่งนอกตัวเท่านั้น แต่จงสวดเพื่อเปลี่ยนใจเรา สวดเพื่อให้ใจสงบเย็น มีเมตตา มีสติ มีปัญญา เมื่อใจเปลี่ยน โลกที่เรามองก็จะเปลี่ยนเอง ฉะนั้นโยม สวดมนต์ไปเถิด แม้วันหนึ่งจะยังมีทุกข์อยู่บ้างก็อย่าเพิ่งท้อ ทุกตัวอักษรที่เปล่งออกมา ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมที่เรากำลังเพาะลงในจิตใจ เมื่อถึงเวลาก็จะงอกงาม ผลิบาน เป็นดอกไม้แห่งปัญญาในใจของโยมเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขใจในการปฏิบัติ สวดมนต์อย่างมีสติและมีเมตตาในทุกลมหายใจเข้าออก สาธุ